สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นพอดแคสต์ Warhammer episode ที่ 2 นะครับ หัวข้อหลักของเราคือเรื่องของกล่อง Army Set Death Korps of Krieg ครับผม ผมเคยพูดไว้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาว่า ถ้าคุณไม่ pre ณวันนั้นณนาทีนั้นที่มันเปิดตัวเนี่ย ไม่น่าทันแล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แม้ว่าทางเว็บไซต์เนี่ย มันเขียนว่า Saturday Pre-order คุณสามารถ Pre-order ได้วันที่ 11 มกราคมนะฮะ กล่อง Death Korps of Krieg Army Set สวยงามมาก เปิดได้ pre ก็จริงครับ แต่เมื่อคุณไปดูที่หน้าเว็บมัน so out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  ก็คือว่ามันหมด ความฮิตของกล่องเนี่ยฮะ มันระดับตั๋วคอนเสิร์ตอะคือแบบเปิดปุ๊บ หมด ผมคิดว่าไม่ถึงหลักชั่วโมง ดีไม่ดีต้องใช้คำว่าหลักนาทีครับ มันหมดเร็วมาก เพื่อนผมที่เขาลองสั่งออนไลน์เนี่ยก็ไม่ทัน คือมันจะมีอย่างนี้ คุณสามารถสั่งได้แบบ สั่งจากเพจร้านก็ได้ พวกเนี้ยก็จะล็อกของไว้ได้บางส่วน แต่แล้วแต่ดวงนะ กับคุณสั่งออนไลน์เองก็ได้ แต่ค่าส่งก็มหาศาล เพื่อนผมก็มองว่าเฮ้ยสั่งออนไลน์เผื่อไว้ดีกว่า ไม่ทันครับ เปิด pre ปุ๊บมันหายปั๊บ เป็นกล่องที่ฮอตฮิตมากๆ ถามว่าทำไม เพราะว่าตัวของหน้ากากแก๊สอะครับ อันเนี้ย มันเท่ แล้วคือทหารม้าเนี่ย มันเป็น unit ที่เรียกว่าสวยและแพง มา 5 ตัวมีแน่ๆ 2,000 กว่าบาท 2 กองเนี่ย มีแน่ๆ 4,000 และไอ้ป้อมปืนนี่อีก กลมๆเลยนะ ม้าบวกป้อมปืนเนี่ย ประมาณ 6,000 Codex 1,000 กว่าบาท 7,000 กว่า สมมติว่ากล่องนี้เปิดตัวมา 8,300 เท่ากับกล่อง Blood Angel ยังไงก็คุ้มครับผม แถมได้ทหารราบอีกกองหนึ่ง แต่ถ้าถามผมนะว่าถ้าเกิดอยากเล่น Astra Militarum Imperial Guard เนี่ย กล่องนี้คุ้มไหม ใช้คำว่าไม่คุ้มนะ ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณอยากเล่นAstra Militarum คุณควรเปิดกล่อง CP ของทัพมัน ได้ของใช้คุ้มกว่า กล่องนี้ครับฮอตฮิตจริงแต่แต้มรวมทั้งกล่องคือ 300 แต้ม ถ้าผมฟังมันไม่ผิดนะประมาณ 300 แต้ม ซึ่งน้อยมาก แปลว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นทัพคลีกจริง คุณต้อง pre-order กล่องนี้ให้ได้อย่างน้อยที่สุดก็ 3-4 กล่อง oh my god oh my goodness เป็นไปไม่ได้เลย การที่คุณจะซื้อกล่องนี้ได้ 3-4 กล่องนี่ผมบอกเลยว่า มหัศจรรย์อ่ะ คือยกเว้นว่าทาง Legendary เนี่ยเขาแบบ สั่งมาปุ๊บ แล้วเขาแบบอยากเล่นเองหรือทำคอนเทนต์เขาเก็บไว้เนี่ยมันไปได้แต่คุณ pre-order ไปขอ3กล่องเนี่ยผมว่าไม่น่าได้ คือผมสั่งไปกล่องนึงอะยังคิดเลยว่าเราจะได้หรือเปล่า มันเป็นกล่องที่สวยมากคุ้มมาก ในเรื่องของโมเดลกับ ความชอบ แต่ในแง่ของการเล่นครับผม ต้องบอกว่ากล่องนี้เนี่ย แต้มไม่คุ้มราคาใช้คำนี้ แยกกันนะ โมเดลความสวยงามของที่ในกล่องคุ้มราคา แต่แต้มของโมเดลในกล่องไม่คุ้มราคาไม่เหมือนกัน ถ้าอยากเอามาเล่นกล่องนี้ผมให้ว่ามันไม่ได้แบบคุ้มค่าการเล่นขนาดนั้น แต่ถ้าคุณอยากได้โมเดลคลีกแบบคุ้มๆกล่องนี้คุ้มราคาครับผม อันที่จริงต้องบอกว่าเพื่อนผมคนนึงเล่นทัพ Astra Militarum เนี่ยแหละ แล้วก็เลยค้นพบว่าโมเดลที่ใช้เนี่ยมันแพงมากในการทำทัพ 2,000 แต้ม นอกเรื่องนิดนึงในพอดแคสต์เนาะ ใน Warhammer 40K ครับ ทุกทัพ 2,000 แต้มราคาไม่เท่ากัน บางทัพทำ 2,000 แต้มง่าย เช่น Imp Knight ก็ประมาณสัก 20,000 บาทก็ได้ 2,000 แต้ม แต่ถ้าเกิด Astra Militarum เนี่ย กว่าจะครบ 2,000 แต้มนะ อาจจะขึ้นไปถึง 40,000 บาทได้ เป็นทัพที่คุณต้องใจรักพอสมควรน่ะ เพราะมันสวย แต่ข้อเสียคือ ถ้าคุณไม่จ้าง paint คุณ paint กันมึงอีกอ่ะ มันเยอะมาก ตัวละครเยอะมากจริงๆ ส่วนผมเล่นดักแองก็ได้ยังไง15 ตัว750 แต้มครับ ขอบคุณครับ 15 ตัวเท่านั้นครับ ไปละครึ่งทับสบายๆ อันนี้อวยของตัวเองส่วนตัวนะฮะอ่ะ ก็จบเรื่องของคอนเทนต์หลักเราครับ Death Korps of Krieg Army Set นะครับ เปิดให้ pre แต่ pre ไงทันวะ ต้องจองแต่วันนู้นเดือนธันวาคมถึงจะทัน อ่ะ แล้วมีอะไรอีก มีของแต่ง base ก็ผมเป็น Battlefield Trophy ก็คือพวกหัวกะโหลกต่างๆครับ อันนี้ก็น่าจะหาได้ไม่ยาก ของแต่ง base ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายทำสีทำ base เองก็ควรจะมีไว้ เอาไว้แต่งแบบหมั่นไส้เท้าเอาเท้าวาง หมั่นไส้ Chaos เอา Chaos วางครับผมเลือกได้อันนี้ ถัดมาครับ พวกนี้เป็น Middle Earth เราไม่ได้เล่นกันเนาะ ข้ามไป วืบนิยายข้ามไป มาดูวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรให้เรา preview ครับผม ให้ pre-order ก็มี Old World ครับสำหรับใครที่สนใจ Warhammer Old World นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆ เพราะว่าฝั่งคนดีอย่าง Empire ที่เป็นพระเอก ใช้คำนี้ก็ว่าได้นะครับ โมออกมาเยอะครับผมแล้วถ้าเกิดคุณไม่สั่งตอนนี้เนี่ย โอกาสที่จะได้มายากนะครับบางคนสงสัยเอ้าแล้ว Bretonnia ล่ะ ไอ้กล่อง starter อันนั้นไม่ใช่พระเอกเหรอ คือถ้าเทียบความใหญ่ของกองกำลังเนี่ย Bretonnia ครับมันคือเหมือนกับกองทัพรองของฝั่งมนุษย์อะ Empire คือหัวหอกประมาณ Space Marine Bretonnia ก็ประมาณสักGrey Knight อะไรประมาณนั้นได้ มันไม่ใช่ทัพหลักของฝั่งมนุษย์ครับ ถ้าพูดกันตรงๆอะนะ แต่ทหารม้ามันเก่งนะ แต่ถ้าเกิดโดนแก้ทหารม้าก็จ้อนเหมือนกันนะครับ Bretonnia เนี่ย แต่อันนี้เนี่ยใครอยากเล่น Warhammer Old World แบบของครบๆก็น่าสนใจมาก เพราะว่าโมเก่าแก่กลับมาให้ใช้ตั้งแต่ General Han เงี้ย Herald จิมุนเซนเหรอ Grandmaster of the Knight Panther เนี่ยก็มาสวยมาก หัวไหล่เป็นสิงโต แล้วก็มีตัวของ Wizard Tree อันนี้จะเป็นโมที่พลาสติกและสวยโคตรๆนะผมถ้าคุณซูมดูเนี่ยจะเห็นรายละเอียดสวยมาก ถึงคุณไม่เล่น Warhammer The Old World ถ้าเกิดคุณอยากเก็บพวกโม Wizard กองนี้น่าสนใจนะผมเห็นแล้วแบบเอาดีไม่เอาดีวะ แต่เราเล่น Bretonnia ก็ข้ามไปครับผม พวก character ต่างๆครับ มาให้เต็มเลยแล้วก็มี Empire of Man State 2ครับผม Get Sword and Flagellant อันนี้ฮะ ก็ใครอยากเล่นดับ เขาเรียกนะ Great Sword ก็เนี่ยฮะกองนี้เลย มีมาให้สอยแหละ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูภาพก่อนเนี่ย พวกเนี้ย มากันแล้วนะครับ อยากได้ก็สั่งเอา แล้วก็มีเรื่องของ พลปืน พวกนี้ก็ทำไมเราเลื่อนยากจังเนี่ย พลธนูก็มีให้ผมแล้วแต่ชอบเลย แล้วก็รถถังครับ Steam Tank อันนี้ก็ของต้องมีครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ใน Age of Sigmar ได้หรือเปล่านะ มันมี Steam Tank หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ถ้าเป็นของฝั่งอะไรนะ ไอ City of Sigmar ก็ใช้อยู่เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แต่ก็โมเนี่ยแหละ อ่ะ มีอะไรอีกก็พวกรถ พวกนี้Grandmaster T อันนี้ก็ เรียกว่าสะสมอะ พลาสติกด้วยนะ อยากได้ก็ต้องจัดครับผม พวกนี้เป็นกลุ่มของ อะไรนะ Old World อยากได้ก็ซัดไปนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ Galos the Great Drake อันนี้ก็ คนสะสมมันก็ต้องควรจะมีอ่ะ อ่ะ ถัดมาเป็น Horus Heresy ครับผมส่งท้ายนิดหน่อยก็คือ Boreal Pattern De Radio Dreadnought ครับ เป็น Dreadnought ที่เคยออกมาแล้วแหละ แต่ขออาวุธเพิ่มขึ้นครับ แสบจริงๆ ก็ชุดแต่งอาวุธครบก็ผมอยากใส่ปืนแล้วก็ใส่ไปเมื่อก่อนจะมาแค่เนี้ย ไอ้สองกระบอกเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยตรงนี้เห็นป่ะ มันมาแค่สองกระบอกนี้ครับผม ไอ้ตรง สองกระบอกซ้ายมือล่างอะ แต่ตอนนี้มาให้ครบทุกกระบอกนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้Dreadnought ไปใช้ใน 40K ก็เล่นได้นะฮะ เหมือนจะมีstat อยู่ ก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วก็ยันบินก็ผมตามนี้ สรุปโดยรวม week นี้เด่นแค่คลีกครับ แล้วก็ถ้าถามผมว่าคลีกที่เราคุยกันเนี่ย มันจะมาขายวันไหนนะฮะ ก็ เข้าไทยจริงๆ ซื้อได้เลยก็คือวันที่ 25 มกราคมก็คือ อีกประมาณสัก ข้ามเสาร์นี้ไปก่อน เสาร์นี้มัน 15 16 17 18 ข้ามเสาร์ที่ 18 ไปก่อน เสาร์25ผมจะได้ซื้อกล่องนี้กัน แต่ก็อย่างที่บอกครับ ของมันดีและหายากมากดังนั้นเนี่ย ใช้คำว่าแต้มบุญแล้วกันนะฮะ ใครโชคดีได้มาก็ยินดีด้วยผม เพราะคิดว่าน่าจะไม่พอขายจริงๆ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงกล่องไอ้ Dead Cop of Krieg ที่เป็น QT ครับ อันนั้นก็มาเมื่อไหร่ก็ขายหมดเมื่อไหร่ก็ขายหมด เดี๋ยวพอคลิกไอ้นี่มานะ ไอ้กล่อง QT เดี๋ยวก็หมดอีก ผมเชื่อผมเถอะตามนั้นเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรักพอดแคสต์ครับผม ถ้ามีอะไรอัปเดตข่าวสารหรือเรื่องราวต่างๆ Warhammer ที่มันน่าสนใจผมจะมาอัปเดตในคลิปพอดแคสต์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ